สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้คุณก็อยู่กับผมนะครับผมในรายการกสิดิทีวี Channel นะครับ วันนี้เราจะมาทำโทษบักค๊อปนะจ๊ะที่มันเล่นเกมแพ้ มานี่เลย มานี่ เฮ้ย ไม่ได้ สัญญาแล้วบักค๊อปมานี่เลย มานี่เลย นะครับ อธิบายกติกาการทำโทษนะครับ คือเราจะเอาไอ้แป้งอันนี้นะจ๊ะ เอาไปให้บักค๊อปมันทาหน้า จากนั้นก็ให้มันถอดเสื้อแล้วก็บอกว่า กูเป็นเด็กกะโปโล ไม่ต้องเลย มา มานี่ อย่า จัดการทาแป้งใส่หน้า ทาเต็มๆ เดี๋ยวนี้ วางโทรศัพท์ อย่านะ
ไม่ออก
เอาใส่หน้าเต็มๆ เอาเต็มๆ ถอดเสื้อออก ถอดเสื้อออก จากนั้นแล้วก็พูดว่า
กูคือเด็กกะโปโล
อีกทีสิ
กูคือเด็กกะโปโล
อีกที
ไอ้สัส
เอาอีกที
พอ พอครับพี่
โอเคครับ
พอแล้ว
อ๋อ วันนี้บักค๊อปก็ทำโทษแล้วนะจ๊ะ วันนี้ขอหยุดการอัดคลิปสดด้วยนะจ๊ะ โอเค นี่ผมกับน้องบักค๊อปนะจ๊ะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ